เตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม <coughs> มาดูหวยลาวนะคะ 8 สิงหาเข้านะคะ เข้าทั้งล่างทั้งบน เข้าสามตัวเลยนะ สามตัวบน สองตัวล่างนะคะ อันนี้คือสูตรล่างกันบนนะคะ เมื่อวานไม่ได้เขียนนะ เพิ่งมาเขียนนี่นะ เพราะว่าสถิติมันก็มาแบบนั้นเหมือนกัน อันนี้เข้าดีมากเลย สูตรล่างกันบนนะคะ คลิปที่แล้วสูตรบนกันล่าง นี่ล่างกันบนนะคะ มาได้ทั้งบนทั้งล่างเหมือนกัน แต่อันนี้ล่างกันบนคือเน้นล่าง ส่วนอันที่แล้วเน้นบนกันล่าง อันนี้เน้นล่างกันบนนะคะ แต่มาได้ทั้งคู่เลย อันนี้เข้าดีมากๆ เลยเหมือนกัน อันนี้ดูสถิติย้อนหลังนะ เนี่ยค่ะ สถิติย้อนหลัง ไม่ได้ให้หลังหวยออกนะคะ ให้ก่อนแล้ว ถ้า FC เข้ามาดูจะรู้นะคะ นะ เพราะว่าแอดให้คลิป 8 สิงหาเป็นคลิปแรกนะคะ ย้อนหลังให้ดูนะ มันมาทั้งล่างทั้งบนนะคะ ดูดีๆ นะ บางงวดนะ ไม่เข้าล่างก็จริงนะ แต่มาคู่โต๊ดบนนะคะ นะ แต่บนบางอันมาสามตัวเลยนะ แต่ล่างนี่เข้าดีมากนะ มีหลุดอยู่งวดเดียวเนี่ยมา มีงวดนี้งวดเดียวนะคะ ล่างนะ นอกนั้นเข้าทุกงวดเลยนะ นะคะ เมื่อวานนี้คือเข้าหมดเลยนะ เพราะว่ามาครบในแถวเดียวเนี่ยนะคะ แถวเดียวนี่มาครบทั้งล่างทั้งบนนะคะ ถ้าบนไม่มาก็มาคู่โต๊ดเนี่ยค่ะ แถวเดียวนี่มาครบเลยนะคะ เนี่ย บนเข้า 28 ล่างเข้า 08 นะคะ ดูให้ดีนะคะ มานะคะ อ่ะ วันที่ 10 สิงหามาครบในแถวเดียวกันเหมือนกันนะคะ เน้นล่างกันบนนะคะ โอเค ท่านใดที่เข้ามาชมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กันนะ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันทุกวันทุกวันนะคะ เงินไหลกองทองไหลมา สำเร็จจงสำเร็จนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะ ฝากช่องน้องใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ